โดยภายในงานกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์เป็นประธาน จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนครอบครัวเปเตอร์สเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรม และถวายพวงมาลาบูชาธรรม แด่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมประกอบพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีทอดผ้าบังสุกุล โดยประธานกล่าวคำถวายผ้าไตร อุทิศกุศลเป็นภาษาบาลี และภาษาไทยคือ กัลยาณมิตร วนิดา ครูด ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหาร เพื่ออุทิศบุญให้กับคุณพ่อ เคอร์ เปเตอร์ส ผู้ล่วงลับ ประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร นอร์เบิร์ต เปเตอร์ส และกัลยาณมิตร ฟิลิป เปเตอร์ส ซึ่งการจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในพิธีบุพเปตพลีในครั้งนี้ ถือเป็นวันที่กระแสบุญแรง นับว่าเป็นบุญที่สร้างมหากุศลที่สำคัญต่อผู้ให้และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ